วันนี้เล่าเพราะรักจะพาคุณผู้ชมมาชมพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม อยู่กับผมนายกเดลและน้องจ๋า
เข้ามานะคะ ก็จะพบอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่น่าเกรงขามมากๆเลยค่ะ
ต่อมานะครับผมก็จะเป็นป้ายนิทรรศการนะครับผมแผนผังเมืองสองแควเมืองพิษณุโลกนะครับ และทีเด็ดสุดก็คือการ์ตูนแอนิเมชันที่เล่าถึงประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ใช่ค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะพี่เดียวแถมได้ความรู้ด้วยค่ะ
ต่อมาเราจะพาท่านผู้ชมมาชมศาสตราวุธจำลองของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีอะไรกันบ้างครับน้องจ๋า
มีปืนยาวนะคะพี่โมเดลแล้วก็พระแสงแล้วก็ดาบแล้วก็ง้าวค่ะ
หูแต่ละชิ้นเนี่ยเรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะวิบวับแวววาวมากเลยค่ะ
และนี่ก็คือห้องจำลองการทำศึกสงครามยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับท่านผู้ชมครับ
และนี่นะคะคุณผู้ชมคือห้องที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ของสมัยสงครามโลกไว้มากมายเลยนะคะ
โอ้โหดูสิครับมีทั้งปืนสั้นปืนยาวน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับและนี่ก็คือห้องจำลองสมรภูมิของทหารที่รบในสงครามครับ
โอ้โห ดูเหมือนจริงมากเลยค่ะ โอ้โห และห้องนี้นะคะ คือห้องที่รวมประวัติของราชวงศ์จักรีค่ะ
และนี่ก็คือห้องจัดนิทรรศการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
โอ้โห ตรงนี้มีรูปภาพที่พระองค์ทรงงานเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
และห้องนี้เป็นนิทรรศการอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้กันในสงครามอินโดจีน
โอ้โห มีอาวุธมากมายเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะเนี่ย
และนี่ก็คืออาวุธที่ใช้รบกันในสงครามอินโดจีนสภาพใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ น่าจะหลายปีแล้วนะคะเนี่ยยังดูใหม่อยู่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งกันนะคะ
ว้าวเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ๆและมีทั้งรถถังอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับเนี่ย และท่านใดที่อยากเข้าชมสามารถมาเข้าชมได้ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรนะครับ สุดท้ายพวกเราสองคนขอลากันไปก่อน และเราจะนำเรื่องเล่าเพราะรักมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใหม่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ